ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้อง skin ปืนฟรีๆนะครับน้องแล้วก็สัตว์เลี้ยงฟรีๆด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับเลยละกันนะครับน้องๆเราก็จะมาบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะเราก็จะมาบอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาวันไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนี่นะครับเนาะเราก็ก่อนที่จะไปรับกิจกรรมหรือว่ารับของฟรีนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆวันนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆแล้วที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือถ้าคลิปนี้นะครับถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูก็รับไปเลย ในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละคร Alok อีกหนึ่งตัวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็รับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับน้องๆมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้พี่จะมาสอนรับฟรีๆนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือ GM ได้ยืนยันมาแล้วนะครับเนาะว่าสัปดาห์หน้านะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็มีการแจกตัวละครฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่แบบว่าไม่มี skin ปืนนะครับเนาะเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆมีครบจบในกิจกรรมเดียวเลยนะครับเนาะก็มีทั้ง skin ปืนนะครับน้อง skin สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับน้องเราก็ยังมีทางด้านของตัวละครฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันที่มันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับหน้าตากิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกระทะแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมาแจกของฟรีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเนาะเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ยังจะมีทางด้านของโทเค็นนะครับเนาะให้เราสะสมด้วยนะครับน้องๆไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วเราจะรับได้ฟรีๆเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วก็รับได้ฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นทางด้านของการ login นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆจะมีทางด้านของโทเค็นนะครับเนาะที่ให้เราเก็บนะครับหรือว่าสะสมนั่นเองนะครับเนาะแล้วหลายๆคนก็คงถามแน่นอนนะครับว่าโทเค็นหาได้จากไหนนะครับน้องๆก็คือสำหรับโทเค็นนะครับเนาะหาได้ตาม map นะครับหรือว่าทุกๆเซิร์ฟที่เราเข้ามานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการ login นะครับน้องๆเราก็สังหารศัตรูให้ครบบ้างนะครับเนาะเราก็เล่นให้ครบบ้างนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการหาโทเค็นนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากเล่นนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะอีกไม่กี่วันก็ถึงสัปดาห์หน้าแล้วนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆให้เราเล่นนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้ของฟรีนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้ก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่ไม่มีตัวละครนะครับน้องก็มีแจกนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่มี skin ปืนนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ยังมีแจกนี่นะครับน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องมามาดูทางด้านของฟรีกันบ้างนะครับน้องว่าจะมีอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็คืออันแรกเลยนะครับเนาะมันจะมีโทเค็นให้เราเก็บแบบนี้เลยนะครับน้องก็เป็นทางด้านของการ login นะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของการลงไปเล่นในเกมสองเกมหรือว่าสามเกมนั่นเองนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับน้องตัวละครฟรีๆนะครับเนาะมีทุกตัวจริงๆนะครับน้องแต่เสียดายไปนิดนึงนะครับเนาะเป็นตัวละครเศร้านะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องก็ไม่แน่นะครับเนาะก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องว่าจะเป็นตัวละครเศร้าหรือว่าแจกฟรีนั่นเองนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องก็คือเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเป็นตัวละครเศร้านะครับน้องมีสามวันแล้วก็หนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีโคโน่ตัวละครเอล็อกนะครับน้องมีตัวละครลิงนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับน้องก็คือมีทุกตัวจริงๆนะครับเนาะในกิจกรรม Free Fire หรือว่า FreeFire นั่นเองนะครับน้องเออแล้วก็ของฟรีนะครับน้องที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกล่องตัวนี้นะครับที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีบัตรปืนด้วยนะครับน้องเราก็ซุดตัวนี้ก็มาแจกด้วยนะครับน้องก็คือแต่เข้าในเซิร์ฟหลักเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องก็คือจะไม่ใช่ซุดตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับน้องก็คือถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับอาจจะเปลี่ยนซุดตัวนี้เป็นซุดตัวอื่นนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับของฟรีนะครับน้องก็มีตามนี้นะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับน้องก็จะเป็นทางด้านของท่าทางฟรีๆนะครับน้องอันที่สองนะครับเนาะเป็นตัวละครฟรีๆนะครับน้องแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะแจกลิงฟรีๆนั่นเองนะครับน้องแล้วก็อันที่สี่นะครับเนาะเป็น skin ปืน เอ็ม โฟร์ ฟรีๆนะครับน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรสร้างห้องก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองแปดนัดด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าไม่มี skin ลูกซองแปดนัดนะครับน้องๆพี่เชื่อว่านะครับเนาะหลายๆคนก็คงอยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่า skin ลูกซองแปดนัดนะครับเนาะมันหายากอยู่แล้วนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin รถกระบะด้วยนะครับเนาะที่มาแจกฟรีๆนะครับน้องก็เป็น skin แบบนี้เลยนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับน้องแล้วก็ skin ปืนนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะลูกซองแปดนัดนะครับน้องก็บวก damage ด้วยนะครับเนาะลดความเร็วในการ reload นะครับน้องเราก็เพิ่มแม่นยำขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็ นี่เลยนะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องอันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับน้องอันที่สองนะครับเนาะก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับน้องแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะก็เป็นสัตว์เลี้ยงลิงนะครับน้องแล้วก็อันที่สี่นะครับน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็คือแต่มีข้อแม้นะครับน้องหนึ่ง ไอ ดี นะครับเนาะสามารถเลือกได้หนึ่งอันเท่านั้นนะครับน้องหรือว่าหนึ่ง ไอ ดี สามารถเลือกหนึ่ง item ได้เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็เสียดายมากๆเลยนะครับที่เราไม่ได้รับทั้งหมดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็คือวันที่มันอัปเดตเข้ามาก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องเราสามารถเลือกได้หนึ่งอันนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้ไปแล้วนะครับเนาะ แต่ถ้าคนไหนยังไม่รู้นะครับน้องก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถดูคลิปพี่ได้นะครับเนาะพี่รายงานกิจกรรมของฟรีอยู่แล้วนะครับน้องเพราะว่าช่องของพี่นะครับเนาะรายงานกับกิจกรรมของฟรีอยู่แล้วนั่นเองนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะของทุกอันที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องกลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับน้องก็คือเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็มีเหมือนกันนะครับน้องสิ่งที่อัปเดตมาใหม่เลยนะครับเนาะเราก็พี่ไปแอบเล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ skin เอ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับน้องที่แบบว่าบวกจอเกาะสองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าอยากสุ่มนะครับก็มีเพชรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเนาะถ้าออกกล่องสุดท้ายนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็มาสุ่มได้เลยนะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็อีกไม่นานนะครับเนาะก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็อัปเดตเข้ามานะครับน้องก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะสดๆร้อนๆเลยนะครับใครที่แบบว่ามีเพชรอยู่ตอนนี้นะครับก็รีบสุ่มได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับใครที่มีสิบเพชรนะครับน้องก็ลองสุ่มเล่นๆกันดูนะครับเนาะบางคนแบบว่าออกเก้าเพชรก็มีนะครับเนาะก็ได้ไปเลยนะครับน้อง skin เอ ดับเบิลยู แบบนี้นะครับเนาะพี่ก็จะเอาเหมือนกันนะครับน้องเพราะว่าพี่เป็นสาย snipe นะครับน้องเออก็จะเป่าไม้เลยนะครับเนาะพี่ก็จะจัดแน่นอนนะครับน้องก็คือเมื่อเช้าพี่ก็ลองสุ่มเล่นไปแล้วสองทีนะครับน้องก็ตอนนี้นะครับเนาะถ้าสุ่มต่อไปก็น่าจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าเพชรเลยนะครับเนาะก็จะเป้าไม้เลยนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะว่าจะออกกล่องสุดท้ายแน่นอนนะครับน้องพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะครับน้องก็คือออกกล่องสุดท้ายแน่นอนนะครับเนาะถ้ากล่องแรกไม่ออกนะครับก็ประมาณนี้นะครับน้องกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับน้องก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าไม่มี skin ตัวไหนเลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ skin แบบนี้นะครับน้องเราก็ Free Fire Max ตอนนี้นะครับน้องสามารถรับได้แล้วนะครับเนาะในส่วนของตานะครับน้องก็คือเป็นตา Free Fire Max นะครับนี่เลยนะครับน้องสะสมไว้ได้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องก็คือสะสมตาตัวนี้นะครับหรือว่าทุกตาที่กิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับเนาะให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับน้องเพราะว่าถ้าน้องๆเลิกเล่นไปแล้วนะครับเนาะถ้าขายรหัสนะครับน้องก็คือรหัสของเรานะครับเนาะจะมีราคามากๆเลยนะครับน้องก็สะสมไว้ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนยังไม่รู้ในส่วนนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบลงไปแล้วนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาบอกนะครับน้องๆว่ากิจกรรม Booyah นะครับอัปเดตเข้ามามีอะไรบ้างนะครับน้องๆก็คือเมื่อวานพี่รายงานไปไม่หมดนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากิจกรรม Booyah นะครับเนาะจะมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆถ้าอยากให้มี อี พี สองนะครับเนาะอยากให้พี่รีวิวนะครับน้องๆว่ากิจกรรม Booyah นะครับมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องกิจกรรม Booyah นะครับสามารถเล่นได้แล้วในเซิร์ฟแอสวานั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ของฟรีนะครับน้องๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอถามนิดนึงนะครับน้องๆก็คือใครที่อยากได้อะไรนะครับเนาะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับน้องๆพี่จะไปทำเป็นโค้ดมาแล้วนะครับเนาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับน้องๆพี่จะเอาขึ้นโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนั่นเองนะครับน้องๆใครที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นตัวละคร skin ปืนหรือว่าชุดอะไรนะครับน้องๆที่พี่พอสามารถแจกให้ได้นะครับเนาะก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับน้องๆพี่จะไปทำเป็นโค้ดแล้วก็มาแจกให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆ ก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนก็ชอบนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ชอบนะครับวงน้องก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะถ้าคนไหนชอบนะครับวงน้องปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับก็สามารถลงไปกดให้พี่ได้นะครับวงน้องถ้าคนไหนอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับเนาะเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับวงน้องถ้ากดบ่อยๆนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะพี่ก็จะแจกเพชรให้เลยนะครับเป็นการตอบแทนละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับมากดไลค์กดแชร์แต่ยังไม่ได้เพชรจากพี่นะครับวงน้องแต่อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์บ่อยมากนะครับวงน้องพี่จะอ่านแล้วก็พี่จะแจกเพชรให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับวงน้องบ๊ายบาย